โย่สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็ มาอยู่กับเกม Survival on Raft กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ช่วงนี้นี่ตัวเกมนี่ ไม่ค่อยมีอัปเดตสักเท่าไหร่นะครับผมหรือว่ามีแต่ว่าเครื่องผมมันอัปเดตไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับผม ก็ผมก็เข้าหมั่นไปเช็คใน Play Store ตลอดนะครับผมว่าเออว่ามันมีอัปเดตอะไรหรือเปล่านะครับผมแต่มันก็ไม่มีนะ ก็ค่อนข้างเซ็งนะครับผมเพราะผมก็ ไม่รู้จะทำอะไรนะ ก็มีแค่โหมดเอ่อโหมด พี วี พี นะที่ เอ่อเข้ามาเล่นบ้างนะครับผมส่วนเอ่อ เอาชีวิตรอดปกติเนี่ยผมก็ไม่ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นสักเท่าไหร่นะครับผม ของก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะไม่ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่เลยนะครับผมอันนี้นี่เพิ่งเข้ามา เข้ามาเอ่อ ในห้องนี้นี่ในเอ่อรอบเอ่อ หนึ่งอาทิตย์ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เข้ามาเล่นในนี้มันหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับผม โอเคนั่งตกปลาชิวๆ คือมันไม่มีอะไรทำจริงๆนะผมผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะ เอ๊ะอะไรมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่ปะ ไม่มีนะครับผม อ่าแล้วผม ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผม ยังอยู่เท่าเดิมนะ โอเคแล้วก็ พวกบูปงบูปิ้นเนี่ยผมก็ขี้เกียจหานะ เพราะว่าเราต้องไปหาเครื่องเอ้ยไม่สิหาแบตเตอรี่นะผมเอามาหาบัตร เออบัตรไปเกาะอีกนะผมขี้เกียจชิบหายเลย <laughs> ขี้เกียจชิบหายเลยตอนนี้มีหรือเปล่าเนี่ย โอเคไม่มีละ เอ้ยเรามีแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งนี่ว่าเออ แม่ ได้ไหมโอเค ส่วนไอ้ตั๋วพวกนี้เนี่ยมันเป็นเออ ตั๋วซ้ำนะครับผม อ่าเนี่ยผมชื่อเกาะมันชื่อเหมือนกันหมดเลยนะ ผมเลยไม่ ไม่เอาเออไม่ไปนะครับผมตอนแรกจะโยนทิ้งด้วยซ้ำนะครับผม ปลูกพงปลูกผักก็ไม่ได้ปลูกเลยนะครับผมส่วนเอ่อข้างบนนี่น้ำก็ ยังอยู่ ยังอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่า ไม่ค่อยได้มากินเลยนะผมผมมีน้ำขวดอยู่ต้องสี่สิบ สี่สิบเจ็ดขวดนะครับผมแถมกินเออพวก เออแครองแครอทเนี่ยมันก็เพิ่มน้ำด้วยนะครับผมก็เลยไม่ไม่ค่อยได้กินเลยไอ้พวกนี้สร้าง สร้างมาเสียเปล่าเลยนะผมไม่ได้ใช้ <laughs> แต่ก็อนาคตก็อาจจะได้ใช้นะเพราะว่าถ้าเออ น้ำขวดหมดเนี่ยเราก็ต้องเออมากินน้ำพวกนี้แทนนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะหมดเมื่อไหร่นะเพราะก็ <laughs> ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะครับผม โอเค เดี๋ยวตกปลาต่อเลยว่ะผมผมอยากได้เออไอ มันจะมีปลาเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอปลาสีลุ้งเนี่ยครับผมผมอยากได้นะครับผม โอเคตกต่อ <laughs> คลิปนี้มันมานั่งตกปลาชิวๆนะครับผม จึ๊บ โอ้ตัวนี้ตัวนี้จับยากครับผม ชึบโอ้ได้ได้ปลาปักเป้า ได้ <laughs> ปลาปักเป้าครับผม โอเค ตอนนี้มีปลาเยอะแล้ว อาหงอาหารนี่คือแบบโอ้เหลือเหลือเฟือนะครับผม ตอนนี้เท่าไหร่ สี่โมงเย็นนะครับผมเดี๋ยวรอ รอดูก่อนว่าเออเรือพ่อค้าจะมาหรือเปล่า เดี๋ยว ผมจะซื้อบูปินจากพ่อค้าอย่างเดียวไม่ขี้เกียจไปหาแล้วนะครับผม โหนี่ ผักกาดมีมีต้องเออห้าสิบเจ็ดอันนะครับผมโอ้เยอะชิบหายเลย กินไม่หมดละ มีปงมีปลาอีกครับผม เยอะแยะไปหมดแครอทไม่ใช่ดิ มันฝรั่งนี่โหสองร้อยสามร้อยลูกครับผม โอเคอ๋อใช่ครับผมแล้วก็ สำหรับใครนะครับผมที่มีเอ่อคำถามนะครับผมก็สามารถ ถามมาได้นะครับผมถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ตอบกลับหรือว่าไม่ได้กดไม่ได้ไม่ได้กดหัวใจเนี่ยแต่ผมก็อ่านตลอดนะครับผมแค่ผม <laughs> ผมไม่ค่อยมีเวลาตอบกลับเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็เออเรื่องกดหัวใจเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยเออ ไปไล่กดทีหลังนะครับผม ผมก็ไม่ไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่นะ โอเคกี่โมงแล้วเนี่ย เออผมก็ลืมดูว่า ผมมีเปลือกหอยหรือเปล่านะอ่านี่ไงโอ้เรือพ่อค้ามาด้วยครับผมเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหดูอาหารกระป๋อง <laughs> อาหารกระป๋องครับผมเท่าไหร่นะหนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกระป๋องครับผมโห โอเคโคตรเยอะ กล่องนี้มีอะไร อ๋อกล่องนี้ของทั่วไปครับผม โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวของไปขายด้วยนะครับผม กล่องนี้ก็ขี้เกียจเก็บแล้วนะ คือ คือแบบโคตรขี้เกียจเลยนะครับผมแถมเกมใหม่ๆที่มันแบบ เปิดมานะครับผมมันก็ไม่ไม่ค่อยมีเกมแนว Survival สักเท่าไหร่นะครับผม ผมเป็นคนที่เออชอบเล่นเกมแนวเออ Survival มากกว่านะครับผม พวกเกมแนวเออ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ยผมไม่ไม่ค่อยชอบเล่นนะครับผม ถ้าจะเล่นก็มีเออเล่นแค่เออกระตุกที่อะไร ถ้าจะเล่นก็มีเล่นแค่บางเกมเท่านั้นนะครับผม เป็นแบบบางเกมที่ชอบจริงๆนะครับผม แล้วก็พวกเกมแนวเอ่อ โมบ้า เอฟ พี เอส เนี่ยก็ไม่ค่อยเล่นนะครับผมส่วนใหญ่ก็เออถ้าเพื่อนชวนเล่นก็ก็เล่นนะครับผม โอเคไหนดูได้มีอะไรขายบ้างเอ๊ะมันกระตุกอะไรวะเนี่ย โอเคมีอยู่ห้าร้อยครับผมอ่านี่มีบุปผินหกร้อยนะครับผม มีแบตเตอรี่นะครับผมสองร้อย โอเคเดี๋ยวเอาของมาขายก่อนเอ๊ะไม่ <laughs> มันก็กระตุกอะไรวะเนี่ย ฮัลโหล รับซื้อในราคาที่สูงนี่ ขายแม่งให้หมด ไม้เมย โอเค อู้ ได้เกือบสองพันเลย ใส่นี่อีก อ๋อ ได้มาพันเก้าครับผม โอเค ได้เวลา ได้เวลาช้อปปิ้ง เอาอะไรดี นี่บุปปิ้นครับผม โอเค ปลดล็อกอะไรวะ อันไหน อันนี้เหรอ มันคืออะไร เดี๋ยวค่อยลองไป craft ดู ไอ้ craft ไม่ได้แล้ว <laughs> กลัวของมาขายหมดแล้ว โอเค เดี๋ยว น่าจะมีของที่เหลืออยู่มั้ง โอเค แบตเตอรี่นะครับผม โอเค ซื้อแค่นี้ก็แล้วกันนะครับผม ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว มีปืน flare gun นะครับผม แต่ว่าปืน flare gun เรายังเอ่อไม่พังนะครับผม ไหนบวก อือโอ้โห ไม่ได้เจอนาน เออ เรียบร้อย ตาย ตายครับผม โอเค โอ้โห ตัวแม่งทะลุเลย โอเค ไล่เรือพ่อค้ากลับไปก่อนนะครับผม ไม่กดผิด ผิดอันลืมนะครับผม โอเค เก็บซากฉลามนะครับผม โอเค ตอนนี้มืดแล้วนะ เดี๋ยวเรานอนก่อนแล้วกัน ชึบ อ่า ตัวที่สองครับผม ดูจากแปดนี่น่าจะได้ประมาณสี่ตัวนะ ชึบ เดี๋ยวมาดูของที่เราต้องใช้ก่อนนะผมมีเอ่อตะปูสิบอันนะครับผม ไม่มีอันนี้ด้วย อันนี้ขาดไม่ได้ดีกว่า ตะปูสิบอันนะครับผมไม้หกแล้วก็กาวห้านะฮะ โอเค เอาอันนี้มา ตะปู แล้วก็ไม้นะผม โอ้ เกือบ เกือบไม่เหลือครับผม โอเค เดี๋ยวเราคราฟกาวก่อนนะ กาวผมห้าอัน โอเค ชึบ น่าจะติดกับผนังนะผม นี่ อ่า นี่ไง ชึบ แต่มันคืออะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันนะผมว่ามันคืออะไร <laughs> โอเค ได้บูปินเออกากากมานะผม โอ้กล่องตรงนี้เยอะเลยครับผม เก็บก่อน ชึบ โอ้ยไม่เป็นไรฝนจะหยุด จะหยุดตกแล้วเนี่ย โอเคครับผมก็ ไหนๆก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะผม เดี๋ยวเราไปเออเที่ยวบนเกาะสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผม ตอนนี้เรามีทั้งหมดสามตัวนะครับผม ที่เป็นเอ่อตั๋วใหม่นะ ก็เอออันนี้จะสแกนได้อีกใบหนึ่งนะครับผม ไม่เอาแล้วกัน เดี๋ยวไปสักสามเกาะแล้วกันนะครับผม ในคลิปนี้ โอเค ไปเกาะไหนดี ไม่หมายชื่อมันเหมือนกันหมดเลยวะ โอเค เข้าไปสักเกาะหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวก็รู้นะผมว่าตั๋วซ้ำหรือเปล่านะ โอเคโหลดไว้อย่างงี้ น่าจะเป็นเกาะที่เราเคยมาแล้วนะครับผม ชึบโอ้โหนั่นไงว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วผมว่าไอ้เกาะจันเซียวนะครับผมว่า ไอ้เกาะนี้มันไม่มีอะไรเลยครับผม เออ คือกงกล่องก็ไม่มีนะผมหรือว่ามีแต่ผมมองไม่เห็น หรือผมหาไม่เจอ โอเคตัวแรกผ่านไปครับผมเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะผมว่าจะมาเกาะเดิมหรือเปล่า โอเคผ่านไปหนึ่งใบครับผมเดี๋ยวเรา เดี๋ยวไปเอาอีกใบหนึ่งก็แล้วกันนะผม ชิปเสร็จยัง โอเคอีกหน่อยหนึ่งครับผม คือเอ่อแบตเตอรี่บางก้อนเนี่ยมันจะเอ่อ ได้ตั๋วที่ไม่เท่ากันนะครับผมบาง บางก้อนเนี่ยอาจจะได้เออ สี่ตั๋วนะครับผมบางก้อนเนี่ยก็อาจจะได้แค่สามนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้นอน โอเคได้มาอีกตั๋วแล้วเยี่ยม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะผมว่า ตั๋วสี่ใบเนี่ยมันจะได้เกาะเดิมเปล่าอ๋อนี่ไง อันเนี้ยน่าจะเกาะเดิมแหละไอเกาะจันเซียวนะผมเดี๋ยวไปเกาะนี้ก็แล้วกันนะ ชึบโอเค โรงพยาบาล ไอเกาะโรงพยาบาลนี่ว่า โอเคครับผมเราต้องไป ไอเกาะเนี้ย ผมเคยจำได้ว่ามัน เออในศพตรงเนี้ยมันเออสามารถเอากุญแจออกมาได้นะผม เนี่ยแหละศพเนี้ย คือแล้วในเออมันจะมีกระดาษนะผมบนนู้นน่ะ มันให้เรามาหากุญแจในศพนะผม แต่ผมก็พยายามหาแล้วแต่มัน <laughs> หาไม่เจอครับผมหรือว่าเราต้องแทงมันก่อน อันนี้ก็ไม่น่าใช่นะผม คือถ้ามันเออเล็งไปโดนกุญแจเนี่ยมันก็จะเออมีปุ่มมือให้เก็บนะครับผมแต่เนี้ยผม ลองมาหลายรอบแล้วนะผมมันก็ไม่ได้นะผม เออมันไม่มีอ่ะ เนี่ยมันมันไม่มีกุญแจนะครับผม โอ้ยอะไรวะ จะกวางกูยัง ยังไม่ทำอะไรมึงเลย เอาจะเอาไหม อืมดอกเดียวตายครับผม ตาย โอเคก็ จะอยู่ชั้นล่างนะผมสลับห้องนะ แล้วก็กุญแจเนี่ยคือหาไม่เจอนะครับผม แต่ดูจากในห้องเนี่ยมัน มันจะมีอะไรหรือเปล่านะ มันจะมีกล่องอยู่หรือเปล่า เนี่ยเท่าที่ดูมันก็ มองไม่เห็นอะไรเลยนะ แล้วแถบนี้ ก็ไม่มีนะครับผม เออ ค่อนข้างแปลกนะผมก่อนนี้ <laughs> หรือว่าเขาลืมใส่กุญแจมาวะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคก็ไปไปที่อื่นดีกว่านะผมผมขี้ขี้เกียจนะ <laughs> ขี้เกียจไปหากุญแจแล้ว โอเคผมก็ สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม ก็คือแบบมันไม่มีอะไรให้ทำจริงๆนะครับผม เออแล้วก็เออผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปเกมนี้ต่อนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้าจะลงต่อเนี่ยก็จะ ลงตอนที่มันมีอัปเดตมาใหม่นะครับผม คือตอนนี้มันไม่มีอัปเดตผมก็อาจจะ ไม่ได้ทำต่อนะครับผม ต้องรออัปเดตนะ แต่ไม่รู้ว่าอัปเดตมาเนี่ยมันจะมีอะไรใหม่หรือเปล่านะครับผม หรือว่า <laughs> หรือว่าไม่มีอะไรใหม่เลยนะครับผม โอเคก็ช่วงนี้นะผมก็อาจจะไม่ค่อยว่างด้วยนะผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะ ก็อาจจะ เอ่อหายหน้าหายตากันไปนานบ้างนะผม บางทีอาจจะหายไปเป็นเดือนเลยก็ได้นะผม โอเคก็ถ้าใครชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลัง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ยิ้มหน่อยเร็ว